คันหน้าคันตามากเลยคืออะไร เอ่อ Eight of Swords นะคะ คนคนนี้อยากมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็น คนที่ผ่านชีวิตการมีครอบครัวมาแล้ว นะ แล้วดูให้ดีเลยอีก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 นัยยะหนึ่งก็คือเขาอาจจะ ยังพัวพันกับคนในครอบครัวเก่าเขาอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่ายังตัดกันไม่ขาดแค่แยกกันอยู่อาจจะยังไม่ได้หย่าร้างกันกันขาดนะ คุณต้องดูดีๆ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วดิฟเข้ามาดีลกับคุณนะ อืม อืม คนคนนี้เป็นคนที่มีความ เรียกได้ว่าฐานะดีนะคะ ฐานะทางการเงินดีนะคะ เก้าเหรียญขาดอีกเหรียญเดียวก็ครบนะคะ ถ้าคุณจะถามว่า เอ้ย คนที่เราถามถึงนี่เขารวยไหม <laughs> น่าจะมีฐานะกว่าคุณอะนะ เก้าเหรียญนะคะ ดูดี อาจจะเป็นคนโสดจริงนะคะ Nine of Pentacles นะ เก้าเหรียญ อาจจะเป็นคนเพิ่งโสดนะคะ เพิ่งจบกับครอบครัวหรืออาจจะจบนานแล้วนะคะ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตของเขาเป็น เป็นคนที่แบบ อยู่ได้ด้วยตัวเอง เก้าเหรียญนะคะ โดยไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน มาดูฝั่งคุณ นี่คือความรู้สึกของเขาก็อยากจะ ชอบคุณนั่นแหละนะ เอ่อ เห็นไหม เขาอยากมา มอบ สิ่งของมีค่าอะไรให้คุณบางอย่างนะ แล้วก็อยากมาเริ่มต้นด้วยนะคะ อยากมา ซื้อโน่นซื้อนี่ อยาก take care ดูแล อยากเปย์อ่ะ อืม นะ มาดูความรู้สึกฝั่งคุณบ้างนะ น่าจะเป็นคนใหม่ คนที่ไม่เคยดีลกันนะ เป็นคนไกลต่างชาติได้นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ต่างชาติ ต่างภาษา เออ แต่ว่าอายุน้อยกว่าคุณนะ อายุน้อยนะคะ อายุน้อย หรือคุณอาจจะมองว่าเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่อายุน้อยหรอก แต่คุณอาจจะมองว่าเขาดูทำตัวเป็นเด็กแล้วก็นิ่งๆ ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างเชื่องช้านะคะ ถึงช้ามาก Page of Pentacles นี่คือแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ช้านะคะ Page Pentacle Knight Pentacle นะคะ จะไม่เหมือน Knight Wands Page Wands นะคะ ธาตุไฟแบบ take action เลยอะไรเงี้ย ไม่ต้องรอนานหรือว่าลมอย่าง Knight Sword Knight Wands แต่อันนี้ Knight เหรียญหรือเพจเหรียญนั้นช้านิ่งนะคะ ความสัมพันธ์นี้เห็นไหม Knight of Cup กลับหัวด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่ คุณมองภายนอกคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจเท่าไหร่นะ คนคนนี้นะอาจจะค่อนข้างที่จะ คิดถึงแต่เรื่องความมั่นคงในชีวิต คิดถึงแต่ตัวเองก่อน อันดับแรกนะคะ อาจจะเป็นคนที่ยึดติดกับวัตถุมากเกินไปก็ได้ ซึ่งมันคนละแนวกับคุณหรือเปล่า นี่คือภาพที่คุณมองเขานะ คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีน้ำใจ นะไม่ค่อยไม่ใช่คนใจดี Eight of Wands นะคะ แต่คุณก็ยังอ่ะ ก็คุยได้นะ แปดไม้ขึ้นมา ก็คุยได้อยากคุยก็คุยได้นะคะ คุณอาจจะคุยไปเรื่อยๆก็ได้ แต่คุณยังยังมองไม่เห็นอะไรในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้ นี่คือความคิดฝั่งคุณนะ ใบสุดท้ายปิดจบ นั่นไง นะคุณมองว่าเขาเนี่ยอาจจะ มองว่าคุณเป็น choice นะคะ choice หนึ่งในชีวิตเขา หรือ choice หนึ่งตอนนี้ก็ได้ คุณมองว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ยเป็น The Star อาจจะเป็นราศีกุมภ์ก็ได้นะคะ เอ่อเป็นเนี่ยเขาน่าจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ คุณมองอย่างนี้นะเพราะว่าระยะทางด้วย ด้วยเป็นเพราะแบบระยะทางอ่ะมันไกลกัน คุณคิดว่าช่วงช่วงที่ไกลกันเขาต้องมีแหละว่าดีลกับคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเรายิ่งเป็นคนมีฐานะด้วยนะ มีเงินด้วย คุณคิดว่าไม่น่ารอดนะคะ นี่คือความรู้สึกของคุณนะ นี่มีต่อเขากล้องนี้แปลกประหลาดดีนะคะ แต่ก็อ่านง่ายนะ อ่านง่ายเข้าใจง่ายไม่ได้มีความรักอะไรมากมาย แต่ว่าเขาอยากมาเริ่มต้น มันเป็นอะไรที่แบบดูดู ดูเข้ากับความเป็นจริงดีอะกองที่สามเหมือนกับว่ามันไม่มันไม่ค่อยเพ้อฝันนะมันไม่มีจินตนาการอะไรมากมาย มันคือความเป็นจริงอะอย่างสมมติเขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ หรืออาจจะเคยนะในอดีตเขาอาจจะเคยแบบเคยไปสร้างครอบครัวมีครอบครัวอะไรเงี้ยนะอ่าแต่ปัจจุบันเขาก็ทำงานหาเงินแล้วก็ไปเน้นโฟกัสเรื่องงานเงินมากกว่า ส่วนคุณก็อาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันเชื่องช้านะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีคนเข้าหาเยอะนะ แล้วก็มองว่าเขาไม่ได้ไม่น่าจะอิน ไม่น่าจะมาชอบคุณได้ เพราะ Nine of Cups มัน reverse